คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันสร้างวิดีโอ ที่สามารถสร้างวิดีโอจากรูปภาพได้ง่ายๆ เพียงแค่เลือกภาพ แล้วปรับแต่งตั้งค่าเพียงเล็กน้อย ก็ได้วิดีโอโฆษณา หรือการ์ตูนจากภาพ เอ ไอ ของเรา วิธีใช้งานฟังก์ชันนี้ก็ง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง อัปโหลดรูปภาพ คุณสามารถอัปโหลดรูปภาพที่อยู่ในอัลบั้มส่วนตัวของคุณ หรือภาพที่อยู่ในอัลบั้มภาพที่สร้างจาก เอ ไอ เลือกภาพตามความต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเข้ามาที่อัลบั้มส่วนตัว และเลือกภาพนี้ครับ เมื่อเลือกภาพเสร็จแล้ว ถ้าภาพของคุณเป็นขนาดสี่เหลี่ยม จะมีขนาดภาพให้คุณเลือก สาม ขนาด แบบสี่เหลี่ยม แบบแนวนอน และแบบแนวตั้ง เลือกใช้ตามความต้องการได้เลย ส่วนในตัวอย่างนี้ภาพผมเป็นแนวนอนอยู่แล้ว จึงใช้เป็นแนวนอนที่ระบบให้มาเลยครับ เลือกขนาดเรียบร้อยแล้ว กดอัปโหลดรูปภาพครับ ขั้นตอนที่ สอง ตั้งค่าการสร้างวิดีโอ ซี เอฟ จี Scale และ Motion Bucket ไอ ดี คือค่าที่ปรับให้ภาพและองค์ประกอบหลักในภาพเคลื่อนไหวครับ สำหรับ ซี เอฟ จี Scale ยิ่งค่าน้อย องค์ประกอบหลักยิ่งเปลี่ยนแปลงและมีการเคลื่อนไหวมาก สำหรับ Motion Bucket ไอ ดี ยิ่งค่ามาก ภาพยิ่งมีการเคลื่อนไหวมากครับ เลือกปรับค่า สอง ค่านี้ตามความต้องการของคุณได้เลยครับ ผมแนะนำว่าการปรับตั้งค่า สอง ค่าตัวนี้ ควรปรับเพิ่มลดทีละนิด เพื่อให้เห็นผลลัพธ์และความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ทำให้เราได้วิดีโอที่ smooth และดีครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะปรับค่า ซี เอฟ จี ที่ สอง และค่า Motion Bucket ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ขั้นตอนที่ สาม สร้างวิดีโอ กดปุ่มสร้างวิดีโอ จากนั้น BigBot เอ ไอ ก็จะค่อยๆ gen สร้างวิดีโอจนได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยครับ จากนั้นคุณสามารถกดปุ่มนี้ให้ BigBot ทำการส่งวิดีโอที่ได้เข้าไลน์ของคุณเพื่อทำการดาวน์โหลดวิดีโอ เรามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะกดมาที่อัลบั้มส่วนตัว และเลือกภาพนี้มาเป็นตัวอย่างครับ ขนาดภาพผมจะใช้ขนาดปกติของภาพเลย จากนั้นผมจะตั้งค่า ซี เอฟ จี ให้เป็น สอง และ Motion Bucket ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างวิดีโอ รอเวลาไม่นานก็ได้ผลลัพธ์ของเราแบบนี้แล้วครับ ลองใช้งานฟังก์ชันนี้สร้างวิดีโอจากภาพของคุณดูนะครับ และสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการเขียน prompt หรือการใช้งาน เอ ไอ และอยากวาดรูปสวยๆ ใช้เครื่องมือ เอ ไอ เป็น เรามีโรงเรียนสอนที่ชื่อว่า BigBot University มีหลักสูตรในการเขียน prompt ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการใช้งาน เอ ไอ เป็นอย่างมาก เพียงแค่คุณเป็นผู้ใช้งานแบบโปร คุณจะสามารถเข้าถึงทุกหลักสูตรของ BigBot University ได้ฟรี เรียนรู้ได้ง่ายๆ ผ่านระบบออนไลน์ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาบนมือถือเพียงเครื่องเดียว สรุปแล้ว BigBot เอ ไอ ใช้งานง่าย สะดวกและรวดเร็ว แต่ได้ภาพที่สวยพร้อมใช้งานทันที แล้วไปอวดภาพสวยๆที่ BigBot Community กันเยอะๆนะครับ